ก็สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาออกหมายนะ มาดูหมายคลองนะ คลองสวยๆนะ หมายนี้เหลี่ยมมันสวยครับ เหลี่ยมคลองแบบมันเป็น เนี่ย เหลี่ยมอย่างเงี้ย เออ น่ามีตัวนะ นี่มีมีฝั่งท่อเนี่ย ไปเดี๋ยวลองตีกันดูนะว่าจะมีตัวได้ตัวหรือเปล่านะนะครับ ลองดูครับ เหลี่ยมมันสวยด้วยเหลี่ยมเนี้ย น่าโดนแท้ว่ะ เอ๊ะปลาอะไรวะอะไรวะ ขึ้นเรื่อยเลย น่ามีตัวมากๆเลย อืม อืมโดนแล้วครับ ไก่ตัวด้วยหลุดโผเนี่ย เออเออท่อมาท่อมา อืม กัดสะใจแต่กัดไกลไปหน่อยนะนี่ ทำสวยๆครับ อียา กัดอย่างนี้กัดโล่งๆเลย กัดนู่นตั้งไกลนู่น นี่นะใสสวยเลยครับปลาช่อน กัดเหยื่อหำยำโอมันก็สีทองนะครับทองหัวแดงตัวนี้ ในปากเลยเต็มๆเลยครับ นี่นะกับปลาช่อนไซส์นี้นะ โอเคครับเดี๋ยวดูต่อดูตัวต่อไปนะ น่าจะมีอีกต้องต้องลองตียำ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 ดูครับ มาครับลองดูต่อนะครับ แล้วลากมาสักไกลเลย ปลาตื่นมาแล้วมั้งปลาที่ยังอยู่ตรงนั้น ลากผ่าดงผ่า ปลาตกใจหมดแล้ว นู่นนะกัดตรงนู้นเลย โบ๊ะเต็มเต็มปากเลย ลากมาสักไกลเนี่ย ปลาตรงจุดอื่นตื่นมาแล้ว
Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you.
ลากเต็มท่อขึ้นไปหมดเลยครับเมื่อกี้
Slowly, oh yeah. The moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you
มันกัดอย่างเนี้ยเอ้ยมันสะใจนะกัดให้มันเต็มปาก
to the sky, looking
โบ๊ะบ้าบ้าบ้าอย่างเนี้ยน่าตีหน่อย
you're the one and only.
เจอบางตัวกัด
Want to be with you, call my name like ooh.
กัดไม่สะใจ ตัวเมื่อกี้กัดแบบ กะจะกินเลยโบ๊ะเข้าไปเลย
The only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know?
กัดโล่งๆเลยนะ
Into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, wait for you. But tonight is lonely. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make
อืมดูขยับดูขยับ
only my bestie.
ฟัง
Let me if you
อีพุ่งมา ยังไม่เอาเหยื่อนะ
Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moon is around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie.
อ้าวหายไปไหนละปากนี่ เงี้ย อืม กัดดูดดูดด้วยนะ มันกัดอย่างนั้นวะนะ ที่กัดนะครับ กัดแบบดูดๆอะ จุ๊บ กัดไม่โบ๊ะไม่บะหรือกัดอย่างนี้จะกัด จะเข้าเหรอ โอ้รำคาญหมาเห่า ไปครับไปดูหมายต่อไปข้างหน้าดีกว่าครับ หมายนี้หมาเห่า หมายหมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าห้อง โอเคครับผมหนึ่งตัวนะครับหมายนี้ ไปครับไปดูหมายต่อไปข้างหน้าดีกว่าครับหมามันเห่าแล้ว นะครับ